เดิมทีเป็นร้านแผงลอยในย่านที่พักอาศัยเฉิงซื่อ ภาษาจีนแปลว่า ซื่อสัตย์ ได้เข้ามาเปิดร้านในปี 2020 เพื่อเสิร์ฟบะหมี่ไข่ธรรมชาติแท้ ๆ ให้กับคนรักสุขภาพน้ำซุปใสที่ทำจากสาหร่ายคอมบุของทางร้านมีรสชาติเบากว่าบะหมี่ยี่ห้ออื่น ๆ มาก และบะหมี่ที่โรยหน้าด้วยหอยลายก็ได้รับความนิยมเป็นพิเศษ คุณยังสามารถระบุระดับความนุ่มหรือความแน่นของบะหมี่ได้อีกด้วย ร้านน้ำแข็งไสหยวนไซ ฮุยมีน้ำแข็งไสให้เลือกทานหลากหลายรูปแบบ เช่น น้ำแข็งไสราดน้ำเชื่อม น้ำแข็งไสใส่ผลไม้สด น้ำแข็งไสใส่เนื้อเฉาก๊วย และอื่น ๆ แต่เมนูที่ขายดีที่สุดคือน้ำแข็งไสถั่วแดงที่ใช้ถั่วแดงหวานที่ต้มอย่างพิถีพิถัน และน้ำแข็งไสเผือกที่เผือกต้มของที่นี่มีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่มรสชาติหอมหวานเข้ากันได้ดีกับน้ำแข็งไสและน้ำเชื่อมเหมาะกับการทานในวันที่อากาศร้อนเป็นที่สุด
ทำอยู่แล้วกระจกก็เห็น
ถ่ายชัดขึ้นกระจกมันสะท้อนแสง ข้ามไหม กินให้หมดก่อน เดี๋ยวกูกิน กินเหลือแล้วเดี๋ยวกิน ให้ลูกกูกินก่อน
ว่าแล้ว
นี่อะไร
ร้านมัทฉะ มัทฉะโคโค่นัท
ที่คอยคิวเหรอ
สั่งแล้ว
อ๋อ 地瓜是没有了吗？
等一下，谢谢你哦，谢谢。啊，现在红心跟满足，红心缺货。
อ๋อ ไหน มันเป็นมันใช่ไหม
เออ
มันอย่างเดียว
มันอย่างเดียว แต่ว่ามันโรยไม่ได้ใส่ชีส ไม่ใส่อะไรไง ไม่ใส่เผ็ด เพราะไอ้หลินจะได้กิน ไปไหนวะ อันนี้คือมันฝรั่งทอดมันหลายอย่าง
ที่ตลาด
ที่บ้านกัน
อ๋อ มันทอด 是什么肉啊？是什么肉？猪肉啊？肉粽。อ๋อ มีกุ้ง มีเนื้อกุ้ง แล้วก็มีหอย